สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวตัว Contact Lens อันนี้นะคะ ที่มีขายอยู่ในวัตสันนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีในบูธด้วยหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้โฆษณาโดยใครหน้าดาราเหมือนจะใหม่หรือใครสักคนนี่แหละค่ะ โอเค ก็วันนี้นะคะ Sai ซื้อเป็นสี Sterling Gray นะคะ สายตาของ Sai เนี่ยก็จะเป็น.00นี่ Sterling Gray มองเห็นหรือเปล่านะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีแพคเกจจิ้งเขาก็ 1 กล่องเล็กๆเท่านี้มี 2 คู่นะคะ อยู่ข้างใน นี่แล้วก็จะมีเหมือนให้เราอ่ะดูด้วยว่าแบบเอ้ย เนี่ยจริงๆสีมันประมาณนี้นะ ตั้งแต่ก่อนเราซื้อเลย เราก็จะมาแกะกล่องกันเลยเนาะ ตรงนี้เนาะเขาก็จะมีแบบวันหมดอายุด้วยนะคะ อย่างคู่นี้ก็คือหมดอายุปี 2026 เดือน 2 วันที่ 21 นะคะ เปิดออกมา ก็นี่เลย 1 ข้างนะคะ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่ง คือจริงๆเนี่ยเขาอะที่เห็นขายอยู่ในวัตสันนะคะ เห็นมีอยู่ประมาณ 3 สีนะคะ จะมีสีน้ำตาล สีเทา แล้วก็สีดำ แต่ Sai เนี่ยชอบใส่สีเทา Sai รู้สึกว่า Sai เป็นคนใส่สีเทาแล้วขึ้นมาก คือใส่สีน้ำตาลก็ดูธรรมชาติดี แต่สีเทาจะแบบดูขึ้นกว่า แล้วทีเนี้ยสีเทาเนี่ยมีแค่เวอร์ชันเดียว คือถ้าเกิดเราซื้อสีน้ำตาลเนี่ย สีน้ำตาลเนี่ยเขาจะมีประมาณ 2-3 เวอร์ชันนะคะ แต่ถ้าสีเทามีอันเดียว แล้วก็สีดำก็จะมี 1 เวอร์ชัน ทีเนี้ย Sai เป็นคนที่ชอบใส่คอนแทคเลนส์แบบไซส์เล็ก แต่ว่าอันนี้คือไซส์ใหญ่กว่าปกติ เขาเรียกว่าอันนี้ไซส์กลางนะคะ จะไม่ได้ใหญ่เหมือน Big Eye แต่ว่าก็จะไม่ได้เล็กเท่าลูกตาหรืออะไรเงี้ย มันจะใหญ่กว่านิดนึง แต่ทีเนี้ยจริงๆอ่ะ คือ Sai อยากได้สีเทาที่ไซส์อ่ะเล็กแบบเล็กอ่ะนะคะ ทีเนี้ยมันไม่มีก็เลยไม่เป็นไรซื้อมาลองดูก่อนเนาะ ก็ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยเดี๋ยวก่อนอื่นจะให้ดูลูกตาจริง Sai ก่อนนะคะว่าเป็นสีอะไร อันนี้คือลูกตา ทรายจริงๆก็จะแบบสีประมาณนี้นะคะ โอเค ตอนนี้ Sai เอามาแช่ไว้ในน้ำแล้วเดี๋ยว Sai ขอไปใส่ให้ดูก่อนเนาะ นั่งใส่ตรงนี้มันใส่ไม่ถนัด สีเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ Sai รู้สึกว่า มันเทาแบบมันไม่ค่อยธรรมชาติ Sai ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เอาจริงๆแล้วเนาะ คือแบบมันจะแบบวิ้งวิ้งฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งยังไงไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวลองไปใส่สองข้างให้ดูก่อนนะคะแล้วอันนี้คือใส่สองข้างนะคะ ก็ดูแบบแบ๊วๆมันเพราะว่าไซส์มันจะแบบ ใหญ่กว่าลูกตาจริงนิดนึง แล้วก็ตัวลายอ่ะคือสีเทาแหละ แต่ว่ามันเป็นสีเทาผสมแบบเขียวน้ำตาลอะไรแบบนี้ผสมผสมกันไป แต่ว่าฉันรู้สึกว่าลายมันยังไงไม่รู้มันทำให้แบบเราดูไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่ ไม่ได้ดูเหมือนแบบตาจริงๆ หรือตาฝรั่งจริงๆอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ข้างเนี้ย มันจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ซื้ออันนี้ได้ที่วัตสันอยู่ในโลตัสนะคะ ราคา 199 บาทเอง แล้วก็จะเป็นรายเดือนนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็ลองใส่ดูเนาะ แล้วก็มันจะมีสีน้ำตาลด้วย คือในรูปที่ดาราโฆษณาเนี่ย Sai รู้สึกว่ามันสวยดี แต่ว่าพอเอามาใส่จริงๆ Sai แบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ก็โอเคนะคะ ใส่แก้ขัดไปก่อน <laughs> โอเค งั้นก็วันนี้เท่านี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบก็ไปหาซื้อกันได้เนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย